แหมเมมเยอะจริงๆ <laughs> เมมเยอะจริงๆนี่แชมป์ครับแชมป์ แชมป์
อย่างอื่นนะ
Yellow ก็จะมีพวกแบบคาราเมลนะคะพวก hazelnut ก็จะมีความหวานความหอมของถั่วต่างๆ
ผมอะต้องสปอนพี่ เอาเหรอ ผมไม่มีอะไรเลย
หรือว่าใครชอบเป็นแบบผลไม้
เอาเมล็ดก็พอ พี่บูเอาร้อนนะครับพี่
นะคะเป็นองุ่นค่ะนะคะ ก็จะแนะนำเป็น slow dry นะคะ แบบองุ่น fruity fruity แต่ว่าไม่เปรี้ยวนะ เป็น fruity แบบหอมๆ ถัดมาหมดหรือยัง หมดแล้ว อันนี้อ๋ออันนี้ยัง honey honey <laughs> เป็นน้ำผึ้งค่ะ บวกกับผลไม้ fruity นะคะ ก็จะมีความหวานนะคะ แล้วก็มีความ fruity นิดนึง อ่า เป็นแบบออร์แกนิกเหมือนกันจากดอยช้างไทยแลนด์ อาราบิก้าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ซื้อไป drip ที่บ้านกันได้ เป็นแบบ process natural นะคะ หรือคุณอยากจะลองก่อนรสชาติเป็นยังไงนะนะคะ อยากจะลอง honey อยากจะลองเป็นแบบนะคะเมล็ดกาแฟสดพรีเมียมจากดอยช้างค่ะนะจากเรนนะคะ กาแฟสดกาแฟดีจากดอยช้างค่ะ ส่วนใครที่สายพันธุ์ต่างๆ สายพันธุ์โคลัมเบีย สายพันธุ์บราซิลนะคะ สายพันธุ์ไทย เอ๊ะ กลิ่นเขาจะบูดคุณก็จะได้สัมผัสกลิ่นและก็รสชาติของเมล็ดกาแฟ คุณจะได้เรียนรู้ไปด้วยว่ากลิ่นแบบนี้เป็นเมล็ดกาแฟสายพันธุ์นี้ รสชาติโคลัมเบียเป็นยังไง โซนด้านนี้ได้เลยกับโซน Coffee Cupping ของเรานั่นเองค่ะ เพียงแค่คุณมาที่บูธนะคะ Art O School แล้วก็จะมีเมล็ดกาแฟสายพันธุ์ต่างๆ แล้วก็ทำการค่ะนะคะ ให้คุณแบบ แล้วก็ดื่มดูว่าเมล็ดกาแฟเข้มๆอ่อนๆหรือสายพันธุ์เคนยา มีหมดเลย อันนี้เป็นแบบมาใหม่เหรอ
ประเทศปานามา
มีเมล็ดกาแฟมาใหม่ด้วยนะคะ จากปานามา นี่นะคะ ใครอยากจะลอง เดี๋ยววันนี้พี่เขาจะมี
อูปานามา
เป็น cupping ให้ลองดมลองชิมก่อนนะคะวันนี้เป็นแบบซิงเกิลซื้อไปได้เลย
ดังเพลงเลยอะ
สี่สิบบาทเอาไปลองได้ค่ะ
นึก นึกถึงขึ้นมาเลยปานามา
<laughs> เพลงเพลงปานามาเลย
ปานามา รสชาติก็จะเป็นแบบพี่ลองไหมพี่นาลองไหม
ลองอันนี้อยู่ครับ
อันนี้คือปานามาใช่ไหมที่เขาทำให้ลอง
ไม่รู้ใช่ปะ
อ๋อเปล่าอันนี้เป็นล็อกเก็ต
ล็อกเก็ต
อ๋อ
เป็นล็อกเก็ต
เพลงมาเพลงมาครับปานามา ปานามา
<laughs> เมล็ดกาแฟใหม่ล่าสุดปานามาค่ะแต่ว่าใครอยากจะดื่มเป็น Rocket The to the Moon Summer Kiss นะคะหรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งค่ะนั่นก็คือสายพันธุ์ที่เขามีทั้งขนุนค่ะนะคะ แล้วก็มีแจ็คฟรุตนะคะ pomelo นะคะ มีโกโก้ แล้วก็มีเป็น มีขนุนน่ารักน่ากินมากเลย เป็นเมล็ดกาแฟที่แบบหอมแน่ๆ หอมหวาน fruity แน่ๆนะคะ
แน่
ใครอยากจะลองชิมค่ะ
ๆเดี๋ยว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 
เชิญได้เลยที่ Art O School ของเรานะคะ
ขอขอ อาไซรัปปะหรือว่าอะไรที่หวานๆเนี่ย
คุณจะได้สัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ล่าสุดกับเมล็ดกาแฟสุด
ไซรัปเหรอครับ ไซรัปไม่มีเลยครับ
อ๋อคือมันนี่กินแบบเพียวๆเลยใช่ไหม
พรีเมี ยมนะคะ เราอยู่กันที่โซนลิงเก้าชั้นหนึ่งค่ะ
ขอมัน
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งโซนนั่นก็
มันก็จะขมไปหน่อย
เอาอะไรนะครับ
คือ โซน
<laughs> ขอ
อยาก
หน้า
หวานๆ
ได้ไซรัป
ร้าน
หน่อย
นิดนึง
กับข้าวกับปลาใคร
ได้
เราไม่มีเลยต้องต้องไปขอร้าน
ซื้อเมล็ดกาแฟซื้อกาแฟซื้อสินค้าที่นี่ คุณนะคะนำสินค้าที่คุณซื้อไปที่โซน
เดี๋ยวพี่ลองเติมดูก่อน
เออแก้วเนี่ย
เวิร์กช็อปได้เลยค่ะ
ลองชิมแบบ
ลองลองชิมดูก่อนก็ได้เพราะ
รวมกันได้ห้าร้อยบาท
ลองชิมดูก่อนก็ได้ครับ
ตัวเนี้ยมันค่อนข้างวานิลาอยู่
ขึ้นไปคุณจะได้ทำเวิร์กช็อปฟรี ไม่ว่าจะเป็นการ paint กระเป๋ากระจูด paint นะคะผ้าบาติก หรือจะเป็นการย้อมเสื้อจากกากกาแฟนั่นเองนะคะใครอยู่ในงานก็คือห้ามพลาดค่ะนะคะมากันได้
จริงๆมันจะมีอมหวานของเมล็ดกาแฟอยู่แล้วนิดนึงอยู่แล้ว
ใส่ดีกว่า
ทุกวันแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะมีดนตรีอะคูสติกด้านบนเวทีด้วยน่าจะเวลาประมาณบ่าย
ใส่ดีกว่า เอาแสดงพี่ไม่ได้แบบกินกาแฟประจำอยู่แล้วใช่ไหม
ก็เป็นบางครั้งบางทีก็แบบกินเพียวๆอะไรเงี้ย
สองโมงในรอบต่อไปค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ อยากกินหวานๆหน่อย
วางก่อนได้พี่ร้อน
โอเค อะไรนะมาก ต้องคนปะเนี่ย
ครับผม
อ๋อโอเคออก
เอาไปซื้อ พี่ภูกินอะไรบ้าง ไอไอไอเนี่ยไอข้างหลังตรงเนี้ยมันเป็นร้านอะไรนะ
อะไร ร้านแกงกะหรี่โคโค่เหรอ
แกงกะหรี่กินวะ
กินป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อให้
เดี๋ยวไปด้วยกันก็ได้
เออก็ไม่เคยกินไงเคยกินวะ
อ่ะขออีกหน่อยนะ
อีกหน่อยอะครับ
เอาอีกหน่อย
ครับเอาครึ่งแก้วเลย
ได้ครับ
ครับ เรียบร้อย